กราบสวัสดีครับ ตอนนี้เกม Ranger ก็ได้ทำการแจก 5 ตั๋วกับ 100 ขนนกอยู่นะฮะ ซึ่งวิธีก็ตามนี้เลย ผมจะทิ้งลิงก์ไอตัวนี้ไว้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับ ตรงคอมเมนต์นะฮะ อันดับแรกให้เรากดไปที่ลิงก์นั้นก่อนเลยนะ พอเข้ามาหน้านี้ให้เราเลือกกดตอบคำถามไปมุกเอาไปเลยนะครับ กดมุมออกไปเลย นี่ แล้วก็กดสีเขียวๆตรงรูปที่มีรูปถูกติ๊กถูกนะฮะ ต่อมาให้เรานี่มันก็จะบอกว่ามัน collabo กับเกม Bubble กับ Ranger นะฮะ เราเลื่อนมาข้างล่างตรงคำว่า Ranger แล้วกดตรงสีฟ้านะ มันก็จะรันเข้าสู่เกม Run the Game ไปเลย เราก็จะเข้าไปที่หน้าเกมนะฮะ ด่วนๆเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันคนรู้ค่อนข้างจะเยอะนะ ที่สำคัญมันจำกัดประมาณ 30,000 ID นะ 30,000 คนแรกนะครับ ที่จะได้รับรางวัลในตรงนี้ เน็ตผมก็ช้านิดนึงนะ โอเค เข้าเกมมาแล้ว ได้จริงนะครับ รีบทำเลยนะครับ ให้เพื่อนๆรีบทำเลยทันทีนะครับ รับ 5 ตั๋วฟรีๆนะครับ ที่สำคัญ 5 ตั๋วฟรีๆ นี่ เห็นไหม เราได้มาแล้ว นี่ ตรง 5 ตั๋วกับ 100 ขนนก กดรับไปเลย ตอนนี้ตั๋วกาชา ID นี้ ผมก็มีอยู่ที่ กี่ใบ น่าจะ 180 190 ได้ หนึ่ง อ้าว ยังไม่มา 185 ใบ เดี๋ยวเดือนหน้าผมจะมาถล่มเปิดแล้วก็อัดคลิปให้ดูนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงสอบนะฮะ ซึ่งอาทิตย์ที่ผ่านๆมาก็ต้องขอโทษด้วยที่ไม่ได้ลงคลิป เพราะว่าเรียนค่อนข้างหนัก แล้วก็อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์สอบนะฮะ สอบถึงวันพฤหัส แล้วผมก็จะปิดเทอมเรียบร้อย ก็จะกลับมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดู สำหรับถ้ามีลิงก์แจกตั๋วกาชาแบบนี้ ผมก็จะมาทำให้อีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนรีบไปทำกันนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ